อ่าโอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube คนดูทุกคนด้วยนะครับผมมาก็วันนี้มาอยู่กับเกม Farming Simulator สิบเก้า อีกเช่นเคย นี่พิเศษหน่อยครับผมวันนี้ก็เป็นเจ้า SANY SY หนึ่งสามห้า C นะทุกคนนะ โอ้โห เป็นรถ SANY หนึ่งร้อยสามสิบห้าอ่าก็นี่พิเศษก็คือติดปีกครับผมนี่บุกี้ติดปีกนะทุกคนนะก็ขอบคุณรถสวยๆจากสจต้นมากเลย <laughs> โอเคครับผมก็ภารกิจของเราวันนี้เนี่ยเราจะพาเจ้า SANY คันเนี่ยทำตามปกคลิปเลยก็คือไปขุดลอกคลองอ่าก็ไม่ใช่คลองหรอกเป็นแบบเออเป็นคลองนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นคลองสวนกล้วยนะทุกคนอ่าก็แบบวันนี้เราจะไปลอกลอกเออไปเคาะไปลอกไปลอก <laughs> กูจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย ก็คือเราจะไปลอกนะทุกคนนะอ่าเดี๋ยวก็รถพร้อมแล้วเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ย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 วทำไมกุญแจมันยังอยู่ตรงนี้วะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมนี่ก็ทุกคนอาจจะเห็นเทรลเลอร์ซีรีส์เจ็ดคันนี้บ่อยหน่อยนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนเพราะว่าพี่ยังไม่ทำกันใหม่ <laughs> ก็ฝากทุกคนติดตามมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีเทรลเลอร์คันใหม่ให้ชมแน่นอนนะเออก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน sub พี่ก็ได้ทำการแจกรถแมคโครไปแล้วนะทุกคนนะเป็นเจ้า CAT สามสองศูนย์ B ก็คือเป็น CAT รุ่นเก่าๆเลยอ่ะก็มีในไทยนะเออถือว่ายังมีในไทยอยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมอ่ะก็ถ้าครบ หนึ่งพันสองร้อย sub อ่ะจะให้พี่แจกรถอะไรระหว่างฮีโน่อิซูซุแล้วก็เทรลเลอร์เนี่ยอ่าอยากให้พี่แจกรถอะไรแบบประเภทไหนก็ขอลองคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวพี่จะไปพิจารณาอีกทีอ่าโอเคครับผมไปเดี๋ยวเรานี่ขอสตาร์ทอุ่นเครื่องก่อนนะทุกคนนะ โอ้โหเสียงสตาร์ทก็นิ่มๆนี้เลยนี่ภายในก็จะมีจอ iPad ด้วยทุกคนเห็นไหมมีคำว่า SANY ด้วยโอ้โหสมจริงมากครับผม <laughs> โอเคนี่โอ้โหเร่งเครื่องได้ไหมครับเนี่ย โอ้โหเร่งเครื่องได้ด้วยทุกคนเสียงอาจจะดังหน่อยนะ <laughs> โอเคครับผมไปเดี๋ยวผมจะเอาเจ้า SANY คันนี้ขึ้นเทรลเลอร์กันเลยครับผมไป นี่ โอ้บอกเลยว่างานนี้ติดปีกครับผม <laughs> นี่เดี๋ยวเราเราตักตักยางไปได้ไหมเนี่ย ตัก เฮ้ยได้ปะเย้ ตักยางได้นะแต่ว่ามันจะทะลุบุกี้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับผมไป เดี๋ยวพอดีว่าผมจะเอายางไปลองบุ้งกีแมคโครด้วยนะตอนขึ้น นะครับผม โหคันเล็กแบบกำลังพอดีเลยคันเนี้ย <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวชนชนเทรลเลอร์เฉยเลย <laughs> โอเคครับผมไป เดี๋ยวผมขออนุญาตเล็งให้ตรงก่อนนะทุกคนนะโอ้โห ขึ้นยังไงขึ้นไม่ตรงวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผม นี่ โอเคผมว่าเดี๋ยวผมจะเอายาง เออเอาไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นทีหลัง นะครับผม โอ้โหต้องค่อยๆขึ้นนะเนี่ย ไปเลยครับไปเลยครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ต้องค้ำข้างหลังด้วย โอ้ยอันตรายมากทุกคน ดูดิ รถอย่างชันเลยนะ นี่โอเคเทเลอร์หน้าลอยแล้วเห็นไหม โอเคครับผมขึ้นเลย โอเค นี่มาแล้ว <laughs> โอ้โห ขึ้นไม่ตรงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งดีๆเล็งดีๆ นี่โอเคครับผม อ่า น่าจะตรงพอดีแล้วนะ โอเคครับผม นี่ ไปเดี๋ยวดับเครื่องไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไปหน้างานกันเลยทุกคนไป โอ้โห ซาเอซีรีส์เจ็ดไม่ใช่ซานี่ <laughs> ลงชื่อลงชื่อ เป็นซีรีส์เจ็ดคันโปรดผมเลย <laughs> โอเคครับผม ไปเดี๋ยวเราจะ นี่สตาร์ทเทเลอร์ ไปเลยครับผม เดี๋ยวไปเจอหน้างานกันเลยครับผม ไป ก็คลองคลองสวนกล้วยนั่นแหละ เออ ไปเลยครับผม ยาวๆกันไป วันนี้มีงานขุดอย่างเดียวนะทุกคนนะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ รู้สึกว่าทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูดิดูสังเกตทาง <laughs> จะมีรอยซ่อมถนนอยู่ด้วย เออ สงสัยแบบสายแบกเขาวิ่งกันนะ ทางเส้นนี้ เลยครับผม เอ้า เดี๋ยวนะ รถใครมาจอดอยู่ตรงถนนวะนั่น <laughs> อู้ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย โอ้ย สองเจ็ดใครวะเนี่ย หล่อเกิน <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะ ก็รถคันที่เคยเอามาแต่งในคลิปก่อนๆนะทุกคน เออ นั่นแหละคันนี้แหละ <laughs> ก็ยังจอดอยู่อู่เหมือนเดิม ยังไม่ได้เอากลับบ้านเลย เลยครับผม โอ้โห ขึ้นขึ้น นี่ก็ถึงแล้วครับผม เป็น อ่า สวนกล้วยเรา นี่อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปจอดข้างในแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ โอ้โห ทางเส้นนี้ผมว่าต้องเอาแมคโครมาเกลี่ยอีกแล้วมั้งนี่ แมคโครต้องมาเกลี่ยทางแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะ อ่า โอเคครับผม นี่เราจะเอาแมคโครลงกันก่อน โอ้โห เดี๋ยวผมขอปรับมุมมองก่อนนะ สักเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิม เลขกำลังดี มันแบบมุมกำลังโอเคทุกคน โอเค เดี๋ยวเอายางลงไปเลย โอเค เออ ไปเคลียร์ไป โอเคครับผม โอเค ระวังระวัง <laughs> ลงต้องใจเย็นนะทุกคนนะ นี่วันนี้มาคนเดียวครับผม ไม่มีเด็กออยเลอร์ <laughs> โอเคครับผมลงเรียบร้อยนี่ เลยครับเลยครับเดี๋ยวผมจะไปลอกเอ่อลอกของสวนกล้วยเออ <laughs> ไปทางไหนดีวะเดี๋ยวผมลงไปดูทางก่อนนะทุกคนนะ เออเดี๋ยวคันนี้เปิดประตูได้ไหมเนี่ย โอ้เปิดประตูได้ด้วยครับผมโอ้แจ๋วเลยคันนี้แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวเราลงไปดูก่อนนี่ทุกคนเราจะลอกตรงนี้นะแต่ผมว่าผมจะลงทางไหนดีวะเนี่ยเพราะว่าผมเข้าทางนี้เข้าทางนี้ก็ได้ทุกคน <laughs> เออเดี๋ยวเข้าทางนี้เอาแล้วกันเราจะขุดเออเราจะลอกไปตรงนู้นนะเนาะโอเคไปนี่ครับผมได้ทีแล้ว <laughs> ไปเลยครับผม อันนี้ก็เป็นไบแท็กเจ็ดสิบเซนนะทุกคนนะโอ้โหรีวิวแบบแบบป่าชาเจริญทรัพย์เลย <laughs> มามามา นี่ เข้าไปเลยครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลอกแบบลอกขึ้นมาเฉยนะเออลอกขึ้นมา โอ้ชอบตรงปีกมากเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวฝุ่นเข้าเดี๋ยวฝุ่นเข้า งานลอกก็มานะทุกคนนะรับทุกงานนะ <laughs> รับจ็อบรับจ็อบ ขุดไปเลยครับผม นี่ นี่เป็นงานเปิดงานนะทุกคนนะ <laughs> นี่เป็นการเปิดหน้างานโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ลำซะแล้วตูดรถ <laughs> ใส่กับต้นกล้วยเลย โอเคครับผมนี่ เอาจริงอ่ะใจผมว่าจะลงไปข้าง ตรงกลางเลยอ่ะมันจะดีไหมวะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะลงไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอทำทางลงก่อน <laughs> อ่าโอเคครับผม นี่ต้องลงมานะทุกคนนะ <laughs> เออมันถึงจะถนัดขึ้นมา โอ้เดี๋ยวผมว่าผมเคลียร์ทางดีๆก่อน ตามสไตล์เหมือนเดิมนะทุกคนนะขับแมคโครก็จะไม่ค่อยพูด <laughs> มันแบบ เวลาพูดไปมันรู้สึกว่าจะเสียสมาธิตอนตักนะทุกคน ผมก็เลยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ตอนขับแมคโคร <laughs> โอเคครับผม นี่ไป เดี๋ยวเราไปตักกันเลย โอเคครับผม นี่เดินมาเลยนี่ ผมขออนุญาตตักออกไปเทไว้ด้านข้างนะทุกคนนะ นี่ครับผมลอกยาวๆเลยวันนี้ ลอกกันไปยาวๆเลยใครที่ชอบแมคโครก็กดไลค์ด้วยนะทุกคนนะ เออฝากทุกคนกดไลค์ด้วย แล้วครับผมกดไลค์ไปเลยครับผม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใจเย็นใจเย็น นี่ถอยหลังอีกสักนิดนึงก่อน เออ โอเคผมก็มุมมันอาจจะแคบนิดนึงนะ <laughs> มุมมันอาจจะแคบนิดนึงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพยายามหามุมให้น้องๆได้ดูกัน <laughs> นี่ผมก็คือข้อดีของปีกมันจะทำแบบทำ slope ไปในตัวให้อ่าก็แบบ slope สวยๆเลยไม่ต้องแบบเสียเวลาแต่งเองนะเออมันจะประหยัดเวลาเราไปด้วย อันนี้พูดถึงก็พูดถึงในไอชีวิตจริงนี่แหละ <laughs> แต่ในเกมมันก็ทำไม่ได้หรอก slope มันก็คือแบบจะได้ระดับเดียวนะทุกคน โอ้ติดปีกด้วยอย่างแจ่มอะ <laughs> นี่เราจะดินขึ้นไปทิ้งไว้ข้างบน <laughs> นี่ก็รู้สึกว่ามันจะคล่องตัวกว่าตัวสองร้อยนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่ต่างกันมากหรอกเอาจริง <laughs> ไม่ต่างกันมากเลยทุกคน เนี่ยผมเนี่ยเราจะเอาปีกเก็บเข้ามาด้วยเห็นไหมนี่ <laughs> ลอกยาวๆกันไปเลยวันนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอยกรอยก โอเคครับผมมานี่ ขุดกันต่อเลยครับผมนี่ ผมจะดินขึ้นไปทิ้งไว้ข้างบนนะ <laughs> ก็ไม่ไม่ได้ลอกลงลึกนะทุกคนนะก็ลอกบางๆเออ ก็วันนี้ไม่มีสิบล้อมาวิ่งร่วม <laughs> นี่เป็นงานทอยดินครับผม โหมุงกีติดปีก <laughs> ใช้งานดีจริงๆครับผมเนี่ย <laughs> สงสัยต้องเอาไปติดใส่ตัวสองร้อยซีแล้วมั้งเนี่ยเนาะ นี่ก็คือดินที่เราโยนขึ้นมานะทุกคนนะก็จะอยู่ข้างบนนี้เลย นี่ ดูดูดูขอบปีกเห็นไหมนี่มันจะเก็บดินไปด้วยเลย <laughs> โอ้ท้ายท้าย <laughs> ท้ายขูดเลยเมื่อกี้นี้เป็นรอยแล้วมั้งนี่ โอ้โหมองข้างบนไม่เห็นนะทุกคนนะ <laughs> นี่เดี๋ยวสลับมาเทฝั่งนี้ด้วยนี่ โยนใส่ฝั่งนี้ด้วยนะทุกคนนะ <laughs> เปิดประตูด้วยดีกว่านี่มันจะสว่างขึ้น นี่ครับผมงานรีบวันนี้งานรีบ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องข้างหลังข้างหลัง <laughs> นี่โอ้โหกองใหญ่เลย ว่าแล้วทำไมรถวิ่งไม่ไป <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ดินข้างหลังด้วยนะทุกคนนะ เคลียร์ผมนี่ ขุดยาวๆไปเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน เดี๋ยวฝุ่นเข้าฝุ่นเข้า ลอกยาวๆเลยครับผม อ่ะโอเคครับผมก็เห็นไหมเห็นลุงลุงข้างหลังไหมทุกคนลุง <laughs> ลุงข้างหลังเข้ามาแล้วนะเขามาโบกไมโครนะเขามาบอกว่าไอ้ลุงพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขุดแค่นี้พอเดี๋ยวตรงนี้ลุงจะเอาไว้แบบสร้างกระต๊อบน้อยเอ้ยตรงนี้ <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะขุดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็พอได้กักเก็บน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคนอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมไปดับเครื่องไมโครไว้ก่อน <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้ที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะก็มาขุดลอกคลองนี้กับบุ้งกี๋ติดปีกครับผมสุดจัดเลยวันนี้ <laughs> ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวครบ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกรถอยากให้พี่แจกอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม